จังหวัดหนองคาย เด็กนักเรียนเข้ารับการฉีดวัคซีนคึกคัก เด็กนักเรียนจากโรงเรียนปทุมเทพวิทยาคาร ซึ่งถือเป็นโรงเรียนมัธยมขนาดใหญ่ในจังหวัดหนองคาย เข้ารับการฉีดวัคซีนกันอย่างคึกคัก ผู้อำนวยการโรงเรียนเผย มีผู้ปกครองอนุญาตให้นักเรียนเข้ารับการฉีดวัคซีนมากกว่าร้อยละ เก้าสิบ ในขณะที่นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดหนองคาย ยืนยัน ศูนย์ฉีดวัคซีนโควิด สิบเก้า ที่องค์การบริหารส่วนจังหวัดหนองคาย มีการบริหารจัดการอย่างเป็นระบบ สามารถฉีดวัคซีนได้มากกว่า สองพัน คนต่อวัน บรรยากาศการฉีดวัคซีนโควิด สิบเก้า ที่จุดให้บริการฉีดวัคซีนโควิด สิบเก้า องค์การบริหารส่วนจังหวัดหนองคาย อำเภอเมืองจังหวัดหนองคาย วันที่ เจ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ คึกคักเป็นพิเศษ เพราะนอกจากจะฉีดวัคซีนให้กับกลุ่ม หกศูนย์แปด และกลุ่มประชาชนที่ฉีดวัคซีนเข็มแรกแล้ว วันนี้ยังเป็นวันแรกที่ให้บริการฉีดวัคซีนให้กับนักเรียนจากโรงเรียนปทุมเทพวิทยาคาร ซึ่งเป็นโรงเรียนมัธยมขนาดใหญ่ในจังหวัดหนองคาย มีนักเรียนกว่า สามพันเจ็ดร้อย คน โดยแบ่งนักเรียนเข้ารับการฉีดวัคซีนเป็น สอง วันคือ วันที่ เจ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ประมาณ หนึ่งพันห้าร้อย คน และส่วนที่เหลือก็จะเข้ารับการฉีดวัคซีนในวันที่ แปด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นอกจากนี้ยังจะมีนักเรียนที่ผู้ปกครองอนุญาตให้ฉีดวัคซีนเพิ่มเติม เข้ารับการฉีดวัคซีนอีกครั้ง ในวันที่ สิบสอง ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่
ครับในส่วนของโรงเรียนปทุมเทพวิทยาคารนะครับก็ แจ้งความประสงค์ไปยังที่ท่านผู้ปกครองและก็ลูกๆนักเรียนทุกคนทั้ง สามพันเจ็ดร้อยเจ็ด คนนะครับท่านผู้ปกครองเนี่ยยินยอมให้ลูกๆนักเรียนฉีดเนี่ยณตอนนี้เนี่ยนะครับ สามพันสามร้อยห้า คน นะครับซึ่งถ้าคิดเป็นเปอร์เซ็นต์แล้วมากกว่า เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ขึ้นไปนะครับแต่ในส่วนที่เหลือนะครับในส่วนที่เหลือเนี่ย ผู้ปกครองเนี่ยอยู่ระหว่างที่กำลัง ประสานงานติดต่อเพื่อที่จะขอฉีดเพิ่มเติมครับท่านครับเพราะว่าในช่วงเวลาที่ผ่านมาอาจจะได้รับข้อมูลข่าวสารบ้างอาจจะยังกังวลใจอยู่แต่ตอนนี้เนี่ยเห็น เพื่อนๆเห็นทีมงานเห็นลูกๆนักเรียนเนี่ย ฉีดมากกว่า เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ แสดงว่า เขามั่นใจมากขึ้นนะครับคือในในรอบการฉีดวัคซีนรอบนี้เนี่ยนะครับปทุมเทพวิทยาคารเนี่ยอองค์การบริหารส่วนจังหวัดหนองคายเนี่ยโดยโรงพยาบาลหนองคายเนี่ย จัดให้ปทุมเทพวิทยาคารเนี่ยได้ ฉีดในวันที่เจ็ดคือวันนี้แล้วก็วันที่แปดซึ่งแบ่งนักเรียนออกเป็น เป็นเป็นชุดนะครับอย่างในรอบนี้เนี่ยนะครับในรอบนี้เนี่ย เป็นช่วงเช้าเป็นลูกๆนักเรียนม หนึ่ง ทั้งหมดนะห้าร้อยห้าสิบเก้าคนวันนี้ในภาพรวมนะครับในภาพรวม หนึ่งพั พันห้าร้อยห้าสิบเก้า คนนะครับ เพื่อเป็นการอำนวยความสะดวกลดความแออัดหนึ่งละนะครับ เราก็พยายามที่จะแบ่งนักเรียนออกเป็นช่วงๆนะครับ อย่างรอบนี้เนี่ย แปดโมงสามสิบ ถึงสิบ สิบ ถึง สิบโมงเช้าเนี่ยจะเป็นลูกๆนักเรียนชั้นมหนึ่งนะครับ สิบโมงขึ้นไปจนถึง สิบเอ็ด จะเป็นลูกๆนักเรียนชั้นมสองนะครับ เราจะพยายามจัดแบ่ง แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นจะต้องอยู่ในกรอบ หนึ่งพันห้าร้อยห้าสิบเก้า คนของวันนี้ ในส่วนที่เหลือนะครับ ในส่วนที่เหลือเนี่ย จะเป็นวันพรุ่งนี้นะครับ ทั้งหมดเลยนะครับ ได้รับการประสานจากเราที่ว่าลูกๆนักเรียนเนี่ยที่ไม่สามารถฉีดวันนี้ได้นะครับ ก็จะ เก็บตกอีกในวันที่ สิบสอง ตุลาคม นะครับ เก็บตกพร้อมกับ ลูกๆนักเรียนหรือว่าผู้ปกครองในส่วนที่เหลือที่เพิ่งจะยินยอมให้ลูกลูกนักเรียนได้ฉีดนะครับ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ย เป็นการสร้างความเชื่อมั่นว่าวันที่หนึ่งเนี่ยเราตั้งใจว่าจะออนไซต์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่ก็ต้องขึ้นอยู่กับสถานการณ์ แต่การฉีดวัคซีนในรอบนี้เนี่ยนะครับก็สร้างความมั่นใจให้เรามากยิ่งขึ้น ยิ่งเห็นผู้ปกครองลูกนักเรียนเนี่ยให้ความ ยินยอมในการฉีดวัคซีนมากกว่า เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ยเราก็ยิ่งมีความพร้อมแล้วก็มั่นใจมากขึ้นนะครับ คือตอนนี้เนี่ยในส่วนของครูบุคลากรเนี่ย ได้มากกว่า เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ตั้งแต่รอบที่รัฐบาลมีนโยบายให้ฉีดแล้วนะครับ บางคนก็รับหนึ่งเข็ม แต่ส่วนมากเนี่ยจะรับสองเข็มรอ booster เข็มที่สามนะครับ อันนี้ก็คือแสดงถึงความพร้อมและความมั่นใจให้กับผู้ปกครองและก็ลูกลูกนักเรียนที่มาจากอย่างมามาจากต่างเขตต่างพื้นที่หลายๆอำเภอหลายที่ที่มา ซึ่ง เราสร้างความ มั่นใจสร้างความเชื่อมั่นให้ผู้ปกครองลูกๆนักเรียนว่าพื้นที่ของปทุมเทพวิทยาคารมีความปลอดภัยนะครับที่จะดูแลลูกๆนักเรียน ซึ่งเราก็ได้ ดำเนินการตามมาตรการเฝ้าระวังอย่างเคร่งครัด การเรียนออนไลน์ในรอบ รอบนี้เนี่ยถือว่าเป็นการจัดการสอนที่ไม่ไม่ปกติ เพราะว่านักเรียนไม่ได้มาโรงเรียน
ขณะนี้นะคะเจ้าหน้าที่เรียกคิวบัตรคิวสีชมพูถึงลำดับคิวที่หนึ่งร้อยนะคะ
เราจัดออนไลน์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะในในรอบสองสองเดือนที่ผ่านมานะครับ
ท่านที่มีบัตรคิวสีชมพูอยู่ในมือลำดับต่ำกว่าหนึ่งร้อยท่านสามารถเข้ามายื่นกับเจ้าหน้าที่บริเวณด้านในได้เลยนะคะ
ถามว่ามีปัญหาหรือไม่ แรกๆเนี่ยจะมีปัญหา แต่ด้วยความ ความ ตระหนักของฝ่ายบริหาร
เมื่อเรียกถึงคิวท่านแล้วรบกวนท่านล้างมือด้วยเจลแอลกอฮอล์นะคะ
ความสามารถของครูลูกๆนักเรียนเนี่ย นะเราก็ได้กำกับติดตามลูกๆนักเรียนเนี่ย เกือบจะ ไม่ใช่เกือบจะทุกคน
ล้างมือด้วยเจลแอลกอฮอล์วัดอุณหภูมินะคะยื่นบัตรคิวให้กับเจ้าหน้าที่
คือทุกคน ครูที่ปรึกษาทุกคน
เจ้าหน้าที่จะเขียนอุณหภูมิบริเวณบัตรคิวให้ท่านนะคะ
ครูผู้สอนทุกคนสามารถรู้ ลูกๆนักเรียนได้ว่า
รับน้ำดื่ม แล้วจิตอาสาจะพาไปนั่งบริเวณที่นั่งรอนะคะ
ทำไมถึง ไม่เรียนออนไลน์ในวันนี้ ถ้าหายไปหายไปไหน ครูจะต้องรู้จะต้องมีข้อมูล เรากำกับเราดูแลได้
บัตรคิวสีชมพูลำดับคิวที่หนึ่งร้อยหนึ่งถึงหนึ่งร้อยสิบค่ะ
ค่อนข้างที่จะ ผมใช้คำว่า เรามีความพร้อมที่สุด นะครับอย่างนักเรียนเนี่ยจะขาดเรียนน้อยมากนะจะขาดเรียนน้อยมากคือหรือแทบจะไม่ขาดเลย นะครับอันนี้ก็คือต้องยกความดี
บัตรคิวสีชมพูหนึ่งร้อยหนึ่งถึงหนึ่งร้อยสิบค่ะ
ให้กับคุณครูทุกคน แล้วก็ ฝ่ายวิชาการที่กำกับติดตามซึ่งทางผู้บริหารเนี่ยจะได้ กำกับทุกวัน หัวหน้ากลุ่มสาระการเรียนรู้จะต้องรู้ว่าลูกๆนักเรียนทุก คุณครู
รบกวนท่านนะคะเว้นระยะห่างด้วยนะคะเพื่อความปลอดภัยนะคะ
สมาชิกในกลุ่มของตัวเองเนี่ย สอนที่ไหนสอนแบบไหนสอนอย่างไรแล้วก็ ในแต่ละห้องเนี่ยถ้ามีปัญหา ห้องนี้ขาดกี่คนก็เรียนโดยตรงนะครับแจ้งให้ทราบ
เรียนท่านผู้เข้ารับการรับ
ให้หัวหน้ากลุ่มสาระการเรียนรู้ห
ฉีดัวัคซีนที่เคารพ
วหน้ากลุ่มสาระการเรียนรู้ก็จะรายงานรองวิชาการทุกวันรองวิชาการก็จะนำข้อมูลเนี่ยเสนอทุกวันทุกวันท่านเนี่ยเราจะได้ทราบปัญหา
เนื่องจากว่าวันนี้นะครับองค์การบริหาร บาลเมืองหนองคาย นายกยุทธนาสุภบุตรได้มีโอกาสการต้อนรับ
คือ เราให้ความสำคัญเรื่องนี้มาก แล้วก็อีก
ท่านผู้เข้ารับการฉีดวัคซีนซึ่งประกอบด้วย
อีกอันหนึ่งที่เป็นกำลังใจให้เรา ผมไปในสถานที่ในพื้นที่ต่างๆเนี่ย
คณะของนักเรียนจากโรงเรียนปทุมเทพวิทยาคาร
จริงอยู่เจอผู้ปกครองเจอนักเรียนบอกว่า
ก็พี่น้องประชาชน ที่อยู่ในกลุ่มที่เรียกว่าหกศูนย์แปด
ท่านผู้อำนวยการอยากจะมาโรงเรียนแล้วล่ะแต่เขาก็เข้าใจสถานการณ์อยากจะเจอเพื่อนอยากจะแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเขาก็
รวมแล้ววันนี้ เจ็ดร้อยท่าน
ฝากขอบคุณคุณครูที่
ผมเรียนนิดนึงนะว่าองค์การบริหารส่วนจังหวัดหนองคาย
ใช้คำว่าจัดการสอนออนไลน์ได้ได้ดีมาก
วันนี้นะครับนักเรียนมาจำนวนมากพันกว่าคนแล้วก็จะมีกลุ่มเสี่ยงที่เราเรียกว่าหกศูนย์แปด
ครับผม
แล้วก็กลุ่มหนึ่งที่เป็นเข็มแรกวิธีการบริหารจัดการขององค์การบริหารส่วนจังหวัดเทศบาลเมืองหนองคายเราใช้วิธีการแยกสีในบัตรคิว
ครับผม ครับผม
ซึ่งเจ้าหน้าที่เราได้มีการเตรียมการอยู่แล้วนะครับขอเพียงแต่ว่าฝ่ายบริหารจัดการวัคซีนแจ้งมาอย่างวันนี้เนี่ยเด็กนักเรียนก็จะใช้บัตรขาว
ครับผม
ส่วนประชาชนทั่วไปก็สีชมพู
ครับ
เสร็จแล้วเจ้าหน้าที่ก็จะเรียกตามคิวบัตรต่างๆพอมาถึงปั๊บเนี่ยในบริเวณจัดการข้างในเนี่ยเจ้าหน้าที่ที่ฉีดวัคซีนก็จะเห็นบัตรเป็นสีก็จะมีการแยกแยะแยกแยะประเภทวัคซีนได้
ครับ
ก็เราก็บริหารจัดการแบบนี้มานานแล้วนะครับซึ่งประสบความสำเร็จมาก
เอ่อตอนนี้ในแต่ละวันเรามีศักยภาพในการรองรับผู้ที่เข้ามารับการฉีดวัคซีนนี้มากน้อยขนาดไหนครับ
ที่ผ่านมานะครับที่สูงสุดเราได้ถึง
ครับ
สองพัน กว่าแต่ถ้า
ครับผม
สองพัน กว่านี่จะเสร็จปิดสถานีก็จะประมาณสักสองทุ่ม
ครับผม
แต่ว่าเจ้าหน้าที่มีความสุขนะครับคือด้วยระบบบริหารจัดการเช้าเนี่ย
ครับ
พี่น้องประชาชนมาถึงแต่หกโมงเช้า
ครับผม
เจ้าหน้าที่ฝ่ายผมก็จะมามอบบัตรคิวให้
ครับ
แล้วก็ค่อยๆไหลมาตามจุดที่เรากำหนด
ครับ
พอมาถึงจุดฉีดจริงๆเนี่ยคุณหมอพยาบาลก็จะมาถึงจุดฉีดวัคซีนจริงๆก็ประมาณสักเกือบแปดโมง
ครับผม
ระบบก็จะเดินต่อแล้วเมื่อเดินต่อเนี่ยแม้กระทั่งตอนตอนเที่ยงเนี่ยเราก็ไม่หยุดนะฮะ
อืม ครับผม
เราใช้วิธีการจัดอาหารแล้วมามอบให้กับบุคลากรทางการแพทย์ที่ต้องฉีดวัคซีนแต่เพียงแต่ว่าท่านก็จะสลับกันมาเราก็จะได้ช่วงเที่ยงเนี่ยได้มาเพิ่มอีกหนึ่งชั่วโมงเช้าเราก็ระบบดีเที่ยงก็ระบบดีเพราะนั้นก็จะทำให้จุดตรงนี้เนี่ยมีการฉีดวัคซีนได้
ครับ ครับ ครับ
วันหนึ่งสูงสุดที่ผมเห็นมาก็ สองพันหนึ่งร้อย สองพันสองร้อย นะครับแต่ว่าถ้าเผื่อ สองพันหนึ่งร้อย สองพันสองร้อย เนี่ยเราจะต้องไปปิดคลินิกที่บริเวณที่ฉีดตรงนี้เนี่ยอยู่ประมาณสักบริเวณประมาณเวลาสักทุ่มหนึ่งสองทุ่มนี่นะครับเรียนพี่น้องนะครับด้วยนโยบายของรัฐบาลโดยเฉพาะจังหวัดโดยท่านผู้ว่าราชการจังหวัดมนต์สิทธิ์เนี่ยท่านมีความประสงค์ที่จะรีบเปิดเมืองเพื่อให้เกิดการค้าการขายแต่ว่าหลักการที่จะเปิดเมืองเนี่ยที่จะเปิดเมืองได้เต็มที่เนี่ยมันก็อยู่เงื่อนไขการฉีดวัคซีนให้จำนวนมากซึ่งตัวเลขพี่น้องเห็นแล้วนะครับว่าถ้ายิ่งฉีดวัคซีนมากเพียงไรเนี่ยจำนวนคนติดต่อจำนวนคนเสียชีวิตจำนวนคนเจ็บป่วยก็จะลดน้อยสวนทางกับจำนวนที่ฉีดวัคซีนเพราะฉะนั้นสิ่งที่เราต้องดำเนินการอย่างเร่งด่วนนั่นคือจะต้องฉีดวัคซีนให้มากที่สุดซึ่งบัดนี้เนี่ยเราได้ดำเนินการอย่างต่อเนื่องและด้วยความเข้มแข็งของบุคลากรทางการแพทย์ภายใต้การสนับสนุนของส่วนราชการต่างๆโดยท่านผู้ว่าราชการจังหวัดเนี่ยนะฮะทำให้มีการฉีดวัคซีนอย่างเร่งด่วนเป็นจำนวนมากซึ่งผมดูตัวเลขแล้วเนี่ย ด้วยประสิทธิภาพในการบริหารจัดการจากประสบการณ์ที่เราเรียนรู้มาเนี่ยทำให้มีการฉีดวัคซีนได้ต่อวันเป็นจำนวนมากถ้าเผื่อตัวเลขเป็นเช่นนี้เนี่ยด้วยแนวทางของจังหวัดนะครับแล้วก็อำเภอเนี่ยผมเชื่อว่าหนองคายของเราเนี่ยก็คงจะมีการเปิดเมืองอย่าง อย่างอย่างเต็มที่นะครับเพื่อรองรับการท่องเที่ยวรองรับการค้าการขายตามแนวนโยบายของทางจังหวัดได้อย่างทันเวลาตามที่กำหนดครับ